คนนี้เป็นเถ้าแก่โรงสีค้าข้าว เขากำลังทำการตักข้าว เอาใส่รถบรรทุกไปขาย ตอนนี้มีรถกี่คันครับ รถบรรทุกของเราจอดเรียงรายอยู่สามคันนะครับ แต่คนขับรถตัก น้อง ตั้งใจทำงานหน่อยครับ ทำอะไรอะ
ข้าว ข้าว
ข้าว ข้าว ข้าวติดเกิบ <laughs> ไปแล้วครับ มาขับรถครับ มาขับรถครับ มาขับรถ เท บัง ไปเอาใหม่ครับ รถของเราคันเล็กไปหน่อย ตุ้ม รถตักมาแล้วครับ เท ตุ้ม ทำงานครับ คนขับรถตักทำงานครับ โอ้โห ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก เท ปุ้ม โอ้โห คนขับรถตักครับ ทำข้าวหกครับ เอาครับ ดีๆ ครับ มา ตุ๊ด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  มาเลยครับ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เตบัง โอ้โห มันเต็มลำแล้วก็เปลี่ยนอีกคันสิครับ คันที่สามรออยู่ครับ คนขับครับ เป็นอะไรอีกครับ
ข้าวเข้าเกิบ
ข้าวเข้าเกิบ โอ้ย เตะข้าวไปนู่นเลยครับ ตุ้ม เราจะขับไปอีกครับ เทบัง เร็วๆ ครับ โอ้ คนนี้ทำงานช้าจังเลยครับ ขับรถเร็วๆ หน่อย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตุ้ม เมื่อไหร่จะเต็มครับ ไม่ทันขายกันพอดี มาละ ไปละ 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 เอ้า ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตุ้ม เหนื่อยไหมครับ
ไม่
ไม่เหนื่อยแล้วครับ เหงื่อแตกเลยครับ โอเค เดี๋ยวให้น้องปอนตักข้าวไปขายก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย